ในส่วนของกิจกรรมเรามีคณะอะไรที่แบบว่าเด็ดๆบ้างไหมคะ
ในคณะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จริงๆก็ ทำกิจกรรมแบบถ้าเข้ามาในจุฬาพี่ก็อยากให้แบบน้องๆทุกคนแบบเข้าร่วมกิจกรรมเพราะว่ามันก็เป็นเหมือนแบบ benefits ในการเข้า university การเข้ามหาลัยเนาะ
อืม
ก็ในคณะของเราอ่ะเราก็จะมีคลับใน BAScii มากมายให้น้องๆได้เข้าร่วมนะครับอย่างเช่นถ้าใครชอบเต้นก็อาจจะเข้า
ใช่
dance club ถ้าใครชอบร้องเพลงเราก็มี Sci Music Club เนาะ
อืมอืม
แล้วก็ถ้าใครชอบเล่นกีฬาเราก็มีคลับอย่างเช่นฟุตบอลวอลเลย์บอลบาสเกตบอลให้ได้เข้าร่วมหรือว่าถ้าใครอยากลองแบบทำช่วยเหลือสังคมหรือว่าสาย business ก็ยังมีคลับแบบ D4T นะครับให้เราได้ลองแบบใช้สิ่งที่เราเรียนอะมาประยุกต์ใช้แล้วก็ช่วยเหลือบริษัทช่วยเหลือสังคมจริงๆได้ด้วยครับ
อ่าอ่าใช่ อืม แล้วก็เหมือนจะมีแบบรับน้อง
ใช่
มี BAScii แคมป์ซึ่งอันนี้ก็จะมี ทาง Student Council เนาะทางสภาเขาจัดตลอดทุกปี
ใช่แล้วก็จะมีกิจกรรมพวกแบบว่ากิจกรรมที่เราจัดให้น้องๆมัธยมซึ่งเราก็สามารถที่จะแบบสมัครเข้าไปเป็น staff ช่วยจัดงานอะไรพวกนี้ได้เหมือนกัน
น้องเบสก็อยู่ใน Student Council ใช่ไหมคะ
ใช่พี่ก็ทำ Student Council อยู่
เป็นยังไงบ้างคะคืออะไรแล้วมีหน้าที่อะไรบ้าง
ครับ Student Council ก็เปรียบเสมือนเป็นเหมือนตัวแทนนิสิตจากคณะ BAScii เนาะก็เรามีหน้าที่เหมือนถ้าพูดรวมๆก็คือพัฒนาคณะให้แบบดีมากขึ้น
อืม
ให้คนในคณะแบบมีความสุขมากขึ้นเรียนรู้ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น